I've made my choice, Addy.
ข้าตัดสินใจแล้ว แอดเดีย
I'm calling her the Jackdaw.
ข้าจะเรียกมันว่า แจ็คดอ
Sly bird I loved as a child.
ตามชื่อนกแสนเจ้าเล่ห์ที่ข้าชอบตอนเด็กๆในสวอนซี
A dark little creature, no?
เป็นสัตว์ตัวเล็กๆสีดำใช่ไหม
Did it rub you wrong when I took this brig as mine own?
ไม่พอใจหรือเปล่าที่ข้าเอาเรือบิ๊กนี้เป็นของข้า เอง
It was the sort of rub I have learned to endure, sailing among faces of such fairness.
ข้าได้เรียนรู้ที่จะอดทนอยู่กับมัน เดินเรือกับผู้คนที่ยุติธรรมแบบนี้
It's true. Most of these men wouldn't accept you as a captain. So what fair role would complement such unfairness?
ก็จริง คนพวกนี้ส่วนใหญ่คงไม่ยอมรับเจ้าเป็นกัปตันแน่ และบทบาทอะไรที่จะขจัดความอยุติธรรมนั่นได้ล่ะ
I'll be your quartermaster. Nothing less.
พอเองข้าจะเป็นต้นหนเรือให้เจ้า ไม่น้อยกว่านั้น
All right. And as quartermaster, have you any immediate counsel for this tyro captain?
ได้สิ แล้วในฐานะต้นหน เจ้ามีข้อแนะนำอะไรให้กัปตันมือใหม่คนนี้บ้าง
Rest and repast would do us good before Nassau. Water for drinking.
หยุดพักกินอาหารจะเป็นการดี ก่อนในซาร์ซอ
Hunting for food and
หาน้ำไว้ดื่ม ล่าสัตว์ไว้เป็นอาหารและการซ่อมบำรุง
Well reasoned, sir. Hunting it shall be. We'll find a decent place to drop anchor.
เหตุผลดีครับ คงจะต้องล่าสัตว์กันหน่อย เราจะถอดสมอในที่เหมาะๆ
Quite a few items in the hold earlier. Powder and a few pistols. Think I'll fashion a second holster if I can.
ข้าแอบเข้าไปดูของในระหว่างก่อนหน้านี้ มีดินปืนแล้วก็ปืนสั้นนิด ข้าว่าจะหาซองใส่ปืนอีกสักซอง
It's a good start.
ก็เริ่มต้นได้ไม่เร็ว
One you find laughable.
ซึ่งเจ้าคิดว่าน่าหัวเราะ
Could we talk a moment about the condition of the ship?
เราคุยกันเรื่องสภาพเรือ ก่อนได้ไหม
What's the trouble?
I had a walk about the gun deck this morning and couldn't stand for what I saw.
ข้าเดินไปดู ชั้นปืนใหญ่เมื่อ
A clutter of linstocks heaped like tinder,
เช้า แล้วก็ทนไม่ ได้เลยกับ
and one with a slow match still burning.
สิ่งที่เห็น กองพะเนินรวมกันอย่างกับเชื้อเพลิง และอันหนึ่งที่มีชนวนก็ยังติดไฟอยู่เลย
Christ.
จ้า
Just nearby, two barrels of gunpowder,
แล้ว ข้อ และข้างๆก็มีถังดินปืนสอง
closer than man and wife, fit to explode at the touch of a spark.
ถัง อยู่ใกล้กันยิ่งกว่าผัวกับเมียซะอีก พร้อมที่จะระเบิด
We'll stow ours good and proper.
ได้ทันทีที่มีประกายไฟ เราจะเก็บข้าวของให้ดีและ
As for the cannons,
พร้อมใช้
they might as well be tossed. Clogs, touch holes in need of scraping, corrosion on the bodies, barrel swabs as naked as knives,
สำหรับปืนใหญ่อาจจะต้องโยน
and breech ropes so rotten, I could use them for knitting yarn.
ทิ้งด้วย รูชนวนก็อุดตันต้องขุดออก ตัวปืนก็ผุพัง ลำกล้องต้องขัดถูให้เงาเหมือนมีด แล้วเชือกตึงปืนใหญ่ก็เปื่อยจนข้าเอามาใช้เป็นด้ายถักร้อยได้เลย
The short of it is, we need good equipment kept in fine condition. But we cannot win every battle with sneers and shouts.
พูด ง่ายๆก็คือ
So worry about your own armaments when it suits you.
เราต้องการ เครื่องมือที่ดีและเก็บ มันไว้ในสภาพที่เหมาะสม
Don't forget about your jackdaws.
เพราะเราไม่มีทางชนะทุกศึกได้ แค่ด้วยการเยาะเย้ยและแหกปากตะโกน เพราะงั้นถ้าข้าห่วงเรื่องอาวุธของเจ้าเองก็ไม่ว่า แต่อย่าลืมเรื่องแจ็คดอของเจ้าด้วย
No, indeed. We'll make it a point to keep this ship and its crew in fine condition.
ไม่ลืมแน่นอน เราจะจัดการตามนั้น ให้เรือลำนี้และทุกเรืออยู่ในภาพที่ดี
Ease off the wind! Stunsails in! Clew up! Furl all! Furl the mains! Reef those gallants!
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะ เอสบาโก เพื่อไปล่าเนื้อสัตว์มาครับ แล้ว ปากกระบอกปืน หรือถุงหิ้วปืนก็ได้ครับ เข็มขัดแล้วกัน ห้อยปืน เราสามารถใช้ปืนได้สองกระบอกสามกระบอกสี่กระบอกขึ้นไป ถ้าเราคราฟครบนะครับ แต่ตอนหลังจากที่เรา หาสัตว์มาคราฟเราได้สองกระบอกเองครับที่เหลือก็ไปทำตัวเอง ดูตามเกาะทั่วไปสัตว์ระบุที่ต้องการจะคราฟมีบอกครับ เอาล่ะไปล่าสัตว์กัน โอ้จอดสักไกลเลย นึกว่าใกล้ สัตว์ที่เราต้องล่ามีสองอย่างมีสองชนิดครับ สัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์เลี้ยงลูกนมขอพูดชื่อเลยแล้วกันอีโคน่า กับเสือดาวครับ เสือดาวมั้งหรือว่าแมวลายหินอ่อนวะแล้วไอ อีโคน่าเราต้องใช้ปืนยิงส่วนแมวลายหินอ่อนให้เราอ่ะโดดเราสังหารแบบกลางอากาศครับอย่างละหนึ่งแต่เราความจริงแล้วเราต้องฆ่าสองแล้วแต่ความสะดวกของคุณเลย แต่ผมอยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะทำให้ได้ดีที่สุดอ่ะอันนี้เขาสอนให้ล่าสัตว์แล้วก็คราฟครับ เก็บขวดก่อนเลย เหมือนกับเป็นอะไรนะเป็นข้อความของโจรสลัดมั้ง รุ่นก่อนๆ ไงๆก็มาก่อนนี้ขอ ขอดูวิวแล้วก็ save พิกัดไว้เผื่อเราจะได้ teleport ถึงเวลาใช้สายตานักล่าแล้ว เพื่อสะดวกในการล่าเราได้รู้เป้าหมายหรือตำแหน่งของศัตรู เอ้าโดดผิดชิบหาย แถมฆ่าก็ฆ่าไปโดน โอ้ นั่นไงมันหนีไปเลย สัตว์แม่งขี้ตกใจ ตายสักแก นี่ได้หนึ่งตัวเรียบร้อย ที่เหลือก็เหลือ โดด ฆ่ากลางอากาศ ขอค่ายตัวหนึ่งจบเลย เรียบร้อย มานี่แมว เงียบ ทีนี้ก็ได้เวลาครับ ขอจะให้เราคราฟสองอย่างนี้คือ ปลอกแขนกับเข็มขัด แค่คุณขี้เกียจขึ้นเรือ คุณก็ขึ้นเรือ เรือชูชีพไปกัน หรือว่าเรืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เรือบด แล้วก็กด E มันจะ teleport ให้อัตโนมัติ หลังจากเราขึ้นเรือเรียบร้อย ขึ้นแจ็คดอ แล้วจะไปหาไอเดอาเล เพื่อไป รับปืน อีกกระบอกหนึ่งมาครับ
Ahoy, Captain. Find what you need.
หวัดดีกัปตันได้ของอย่างที่ต้องการไหม
My needs and wants are oceans apart, mate. But I did fashion myself a new holster. All I need now is a pistol to lie in it.
สิ่งที่ข้าต้องมีและต้องการก็คือออกไปยังมหาสมุทรต่างหากล่ะเพื่อน แต่ข้าก็ได้ ซองปืนอันใหม่มาเหมือนกัน ที่ข้าอยากได้ตอนนี้ก็คือปืนที่จะเอามาใส่
Here. Taken from the holds, just as you said.
นี่ไงเอามาจากในระหว่าง
Little more than a blowpipe.
ดีกว่าไม้ซางนิดหน่อย
But it'll do.
แต่ก็ใช้ได้ละ
So, are we rested? Or should we idle a while longer?
งั้นเราพักกันพอหรือยังหรืออยู่ต่ออีกหน่อยจะดีกว่า
Best weigh anchor. I think the crew is itching to reach civilization.
พอสมอเลยดีกว่าข้าว่าลูกเรืออยากจะไปหาความศิวิไลเต็มทีแล้ว
You'll find no civilization in Nassau, but it's a fine place to be merry all the same.
เจ้าไม่เจอความศิวิไลในซาซอหรอกแต่เป็นที่ที่ทุกคนจะมีความสุขได้เหมือนเหมือนกัน อันนี้เขาจะใช้สอนให้ใช้ปืนคู่ครับ ดูกันกด F มันจะเป็นยิงอัตโนมัติเลย กด F หลายๆครั้งก็ยิงตามจำนวนที่ยิงไป จนหมดแม็ก วันนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับ เจอกัน part หน้าครับ เราจะไปเที่ยวนัสซอกัน Conquer Game มีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ได้นะครับ ถ้าคุณเปิด Facebook แล้วพิมพ์ Conquer Game Studio เข้าไปเลย คราวนี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามผมได้ที่ Conquer Game Studio ขอบคุณครับ
Conquer Game Studio.